เก็บคณิตหนึ่งไม่ทันแล้วไฟลนก้นทำตามคลิปนี้เด็กหกเก้าจากพี่เคยช่วยให้น้องที่เพิ่งเริ่มที่ไม่มีพื้นฐานทำคณิตหนึ่งห้าสิบบวกบวกมาแล้วหลายคน การที่เราจะสอบติดได้ไม่จำเป็นต้องเก็บทุกบท พี่แนะนำเป็น สาม บทออกง่ายเซตตรรกศาสตร์ Expo Log และ สาม บทออกเยอะแคลคูลัสลำดับอนุกรมและสถิติ หลังจากเก็บเนื้อหาจบแล้วให้เราลุยข้อสอบเก่าคณิตหนึ่งห้าปีย้อนหลัง ถ้าใครไม่อยากไปลองเองเพราะพลาดแล้วมันพลาดเลย พี่ได้สอนไว้ในคอร์สคณิต alevel เหมาะสำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานที่เพิ่งเริ่มและอยากจบใน สอง เดือน ราคาพิเศษ สี่พันแปดร้อย บาท แต่ถ้าใครที่มีพื้นฐานมาแล้วอยากลุยข้อสอบเก่า สิบ ปีย้อนหลัง พี่ได้สอนไว้ในคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel ราคาพิเศษ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และโปรแพ็คคู่ทั้งคณิต alevel และตะลุยโจทย์ ราคาพิเศษ หกพันเจ็ดร้อย บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math underscore daf มีตัว at sign ด้วยครับ พี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน